วันนี้ขอทำผมใหม่นะคะ มาต้อนรับกับรถโมเดลใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามา เบนซ์เคคันแรกเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mercedes-Benz เอ สองร้อย Sedan เอ เอ็ม จี Dynamic
อ๋อ นี่คือคันแรกของ เบนซ์ เอ็น เค เลยนะครับเนี่ย
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นคันแรก ๆ ของตลาดมือสองเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่แล้วครับ และคันนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ น้อยมาก ๆ เพียงแค่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะ ที่ตูนบอกว่าเป็นรุ่น เอ สองร้อย ซีดานค่ะ เพราะว่าเดิมเราจะชินกับ A-Class ที่เป็นแบบลักษณะแบบ
แฮชแบ็ก
แฮชแบ็กใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ค่ะเขามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะคะ
ใช่
นี่เลยเป็นแบบซีดานค่ะ
ครับดีไซน์ของเขานะครับ ก็คือไฟหน้าเนี่ยมองข้างๆเนี่ยเหมือน ซี แอล เอส ตัวใหม่เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญและสำคัญมากที่สุดนะคะ คันนี้นะคะ ประหยัดแบบที่สุดแล้วค่ะ
ใช่แล้วครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ เทอร์โบ แรงม้าเนี่ยไม่น้อยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดที่
อืม
สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ แปดจุดห้า วินาที กรอบความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับน้องการ์ตูน
ใช่ค่ะสำหรับใครที่กังวลนะคะ ว่าเครื่องยนต์แบบ พันสามร้อย อาจจะน้อยไหมเมื่อแบบมาเปรียบเทียบกับแรงม้าของคันนี้นะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าแบบไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาเลยแล้วนะครับ และประหยัดน้ำมันนะครับ สูงสุดถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ราคาก็ประหยัดมากๆด้วยค่ะ เพราะว่าใครนะคะที่กำลังมองหารถญี่ปุ่นป้ายแดงอยู่นะคะ ลองมาดูคันนี้ก่อนพี่แปนบอกราคาไปเลยตกใจแน่
ใช่แล้วครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองครับ คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ
อืม
New เอ สองร้อย คันนี้เลยนะครับ และไฟหน้าของเขานะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นระบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ น้องการ์ตูนการดีไซน์ของเขาก็ถอดแบบมาจาก
ใช่ค่ะ
ซี แอล เอส เลย
ใช่แล้วค่ะ สวยหรูรับกับตัวรถคันนี้นะคะ เป็นสีเทาเฉดพิเศษค่ะพี่แปน
สี Selenite Grey นั่นเองนะครับ
ใช่
มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี นะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นกันชนหน้าที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับผมแล้ว
ใช่
ควบคู่กับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วเป็นลายใหม่ด้วยครับน้องการ์ตูน
ใช่แล้วค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายนี่สวยสะดุดตามากๆนะคะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูเขาถอดแบบมาจากรุ่นแบบฮิตๆหลายๆรุ่นเลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของรุ่น A-Class นะครับที่เปลี่ยนมาจากแบบ แฮชแบ็ก นะครับ เป็นแบบซีดานนะครับผม
และยังมาพร้อมกับดีไซน์ปลายท่อคู่ด้านท้ายนี้ด้วยนะคะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้าสนใจรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ
คันนี้ฮอตสุดๆแน่นอนค่ะ อยู่ไม่นานแน่นอนต้องรีบแล้วนะคะ มาข้างในนะคะ สะดุดตามากค่ะกับสิ่งที่แปลกใหม่แบบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบจุดต่อจุดเลยดีกว่าค่ะ
Yes.
ว่ามีอะไรใหม่แล้วเปลี่ยนไปบ้างพี่แป้น
ถือว่าเป็นรถไซส์ compact car นะครับ รุ่นแรกเลยนะครับ ที่ใส่จอ wide screen สิบจุดสองห้า
ใช่
นิ้วถึง สอง จอครับน้องการ์ตูนเห็นไหม
อืม ค่ะ
และยังเป็นภาษาไทยด้วยและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือสามารถเข้าระบบเป็น touch screen ได้แล้วด้วยนะครับ
อุ้ย
ตรงจอตรงนี้
นี่ถือว่าเป็นรุ่นแรกเลยนะคะ ที่สามารถ touch screen ได้ค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว S-Class รุ่นพี่ยังไม่มีฟังก์ชัน touch screen ตัวนี้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สวยงามมากๆก็คือไฟในห้องโดยสาร
ใช่
Ambient Light นะครับ สามารถปรับได้ถึง
ใช่ค่ะ
หกสิบสี่ สีด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะ แถมยังมีในช่องแอร์ออกมาด้วยนะคะ เพิ่มความแบบสวยงามแบบเพิ่มความสุนทรีตลอดการเดินทางเลยค่ะ
ถูกต้องครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบรุ่นใหม่นะครับ มี Paddle Shift ด้วย เดี๋ยวเราพามาดูหน้าจอกันแบบละเอียดดีกว่านะครับผมนี่เข้าได้เลยเห็นไหมครับกดที่ตรงนี้ได้เลยเป็นข้อมูลของตัวรถนะครับ
อืม โอ
จะแส้ดงข้อมูลต่างๆนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองหรือว่าอะไรนะครับเดี๋ยวดู แล้วก็จะมีการตั้งค่าของตัวรถก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
มากกว่ารุ่นตัวก่อนๆเลยนะครับ ก็คือนี่จะมีระบบตัวกล้องถอยหลังด้วย และมีระบบช่วยจอด แล้วก็มีระบบ Brake Assist ด้วยครับน้องการ์ตูน และตัวหน้าจอของเขานะครับน้องการ์ตูนรถคันนี้นะครับสามารถ Connect กับแอปพลิเคชัน Mercedes-Benz
อื ม
Me Connect ได้เลยนะครับ
โอ้ค่ะ
เราสามารถดูผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ เราไม่อยู่กับตัวรถก็ได้
อืม
สถานะของตัวรถนะครับสถานะของตัวเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ
ระยะทางที่วิ่งได้อีกกี่กิโล หรือว่าเราจะสั่งการเปิดแอร์ในรถก่อนขึ้นรถก็ได้ด้วยนะครับ
โหเรียกได้ว่า
ถือว่าเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นรถในยุคอนาคตเลยค่ะคุณผู้ชม
และที่สำคัญนะครับ จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ warranty ยาวๆ ถึงปี สองพันยี่สิบสอง หายห่วงกันเลยนะครับ ราคาที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ
เลขไมล์ก็น้อยราคาก็ดีนะคะ แถมเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดย้ำอีกครั้งนะคะ กับ เอ สองร้อย Sedan AMG Dynamic คันนี้เลยค่ะ โหพี่แปนค่ะประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ถือว่าเป็น A-Class สองร้อย คันแรกของ Benz เอ็น เค เลยนะคะเนี่ย
ถือว่าเป็นคันแรกๆในตลาดหายากมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับ
อืม
เลขไมล์น้อยมากเพียงแค่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ
โหยคุณผู้ชมต้องอย่าลืมนะคะ จะซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้งต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
วันนี้ทั้งสองคนต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ